อุทัยไม่กล้าไปเล่นกับตัวเองอ่าดีใจครับทนายอุทัยอ่ะแกไม่เอาพิมเสนมาแลกกับเกลือแก แกรู้ว่าเออ หมาบางตัวน่ะมันไม่ใช่นักกฎหมายอ่ามันนักวิเคราะห์นะ เออเป็นนักวิเคราะห์แล้วก็เสือกอะไรอ่ะเสือกรู้ดีกว่านักกฎหมายอีกแล้วแกก็ไม่อยากจะลดตัวลงไปด้วยนะเออมันไม่คุ้มนะ เออนะโอ้ฝนตกฝนตกถนนอันนี้ เออมันไม่คุ้มกับสิ่งที่แกจะเอาตัวเองไป ลงไปแลกนะมึงต้องมาเจอกับกูเนี่ยมวยปลาม่อนคือกันนี่มวยวัดคือกันเนี่ยนะ เออ มีการมาบอกว่าเอ่อไอ ทุกคนน่ะต้องยอมศิโรราบให้กับสีเหยเพราะสีเหยนี่วิเคราะห์เก่งวิเคราะห์ดีทุยนะ อีดอกธงนะ เออ เอามันเลยนะเออจัดมันเลยมันทำแบบนี้เนี่ยต้องอ่า ต้องให้มันอะไรเนี่ยต้องให้มันไอ้ชดเชยเดี๋ยวอืมนะคนเขารู้อยู่แล้วว่าคดีน่ะมันต้องมีการเลื่อนถ้ามันไม่พร้อมนะเออใช่ไหมล่ะ โอ้ นะ เขาเรียกร้องมาแล้วไง มึงไม่เห็นจีมึงไม่เห็นจี เก่งขนาดนะมึงนี่เนาะ โอ้ดีนะค่อยวันนี้ ดีนะที่ผมเอานี่นี่ไว้ สวดสวบอืม ถอยได้บ่ล่ะ โอ้ฝนตกแห้งขนาดเลย เปียกบัดเลยบัดทีนี้ อ่าแป๊บหนึ่งนะพี่น้องเด้อ โชคดีมันคือสิเปียกหมดยอดแชร์กันแต่โชคดี อ่ะลงมาไหม โอ้น้ำท่วมเต็มเลย น้ำท่วมพักเลย